นี่คือเกาะเล็กๆ ที่ไม่เพียงแต่เป็นพรมแดนเท่านั้น แต่ยังเป็นป้อมปราการแห่งแรก ที่ต้องรับศึกชี้ชะตาอนาคตของญี่ปุ่น เกาะสึชิมะมีเรื่องราวของซามูไรผู้หาญกล้าที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ และความงามทางธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เราจะพาคุณไปสำรวจบทบาททางยุทธศาสตร์ และค้นหาว่าเหตุใดเกาะนี้จึงถูกเรียกว่าดาบแห่งการป้องกันของประเทศญี่ปุ่น Tsushima เป็นเกาะที่ตั้งอยู่กลางช่องแคบเกาหลี โดยอยู่ใกล้กับคาบสมุทรเกาหลีมากกว่าแผ่นดินใหญ่ญี่ปุ่นเพียง ห้าสิบ กิโลเมตร และห่างจากฟุกุโอกะญี่ปุ่น หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร ทำให้มีบทบาทเป็นสะพานเชื่อมและประตูหน้าสู่ญี่ปุ่นมาตั้งแต่โบราณ บทบาทสมัยโบราณ ในยุคแรกเกาะนี้เป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างญี่ปุ่นและเกาหลี และทำหน้าที่เป็นจุดพักเรือและสถานีสื่อสาร ที่สำคัญ การรุกรานของมองโก คศ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ และ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด นี่คือเหตุการณ์สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกาะ Tsushima เป็นด่านหน้าแรกที่ต้องรับศึกจากกองทัพผสมมองโกและเกาหลี การต่อสู้ภายใต้การนำของโซสุเคคุนิ ถือเป็นการเสียสละครั้งใหญ่ที่ซื้อเวลาให้ญี่ปุ่นเตรียมรับมือได้สำเร็จ ทำให้เกาะนี้ได้ฉายาว่าดาบแห่งการป้องกัน ยุคเอโดะ ศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตระกูลโซซึ่งเป็นผู้ปกครองเกาะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการเป็นตัวกลางการทูตและการค้าแต่เพียงผู้เดียว ระหว่างญี่ปุ่นในยุคปิดประเทศกับเกาหลีช่องแคบคันอามาโดะ คศ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ในช่วงสงครามรัสเซียญี่ปุ่นมีการขุดช่องแคบเทียมที่เรียกว่าคันอามาโดะเพื่อแบ่งเกาะออกเป็นสองส่วน และอำนวยความสะดวกในการเดินเรือของกองทัพเรือญี่ปุ่น ปัจจุบัน Tsushima เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดนางาซากิ และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่นในด้านประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะศาลเจ้าวัตตัตสึมิที่มีเสาโทริอิในน้ำ และธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ รวมถึงการเป็นถิ่นที่อยู่ของแมวป่า Tsushima ที่หายาก คุณสนใจที่จะสำรวจสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันทรงพลังเช่นนี้หรือไม่ เครียดและคุณคิดว่าญี่ปุ่นจะให้ความสำคัญกับเกาะ Tsushima ในฐานะด่านหน้าทางยุทธศาสตร์มากแค่ไหนในอนาคต คอมเมนต์บอกเราได้เลย กดไลค์ กดติดตามและแชร์คลิปนี้เพื่อให้โลกได้รู้จักความมหัศจรรย์ของเกาะ Tsushima มากขึ้น